สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะสำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปนะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะก็จะเป็นดอกแบบนี้นะ 12 กลีบ ต่อดอก 4 มุม ลายนี้ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาในการถักเร็วมาก พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆ ถักตามได้นะ ลายนี้สวยมากเวลาต่อออกมานะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ต่อเป็นชิ้นงานผืนใหญ่ๆ หรือว่าจะถักเป็นตัวเสื้อก็ได้นะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟขนาดเส้น 16 ตัวนี้เป็นอะคริลิก 100% นะจ๊ะ แล้วก็เข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ 0.70 มิล พี่ๆน้องๆก็ลองนำไปปรับใช้กันนะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทหรือขนาดของเส้นไหม หรือแม้กระทั่งเข็มโครเชต์ลองปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวท่านเองนะจ๊ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูวิธีการถักกันเลยจ้าสำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะ พี่อ้อจะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนโซ่เป็นวงกลม หรือว่าเลื่อนห่วงนั่นเอง ต่อด้วยโซ่ 4 ถักดับเบิลโครเชต์ลงในวงกลมที่เราเห็นนี่นะ คั่นด้วยโซ่ 1 ถักเหมือนเดิมดับเบิลโครเชต์หรือว่าพอหนึ่งคอนั่นเอง แล้วก็คั่นด้วยโซ่ 1 ดับเบิลโครเชต์ 1ครั้ง สลับกับโซ่ 1 เราจะถักทั้งหมดนะ เราจะถักทั้งหมด 11 หลักด้วยกัน 2 4 5 แล้วนะ 6 คั่นด้วยโซ่ 1 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จบด้วยโซ่1แล้วก็นับโซ่มา1 2 3หลักที่3ขอโทษจ้ะ จบด้วยโซ่1แบบนี้นะแล้วก็นับโซ่มา1 2 3หลักที่3แล้วก็เลื่อนห่วงออกมาเห็นไหมจ๊ะเนี่ยช่องเล็กๆแบบนี้เราจะได้ทั้งหมด12ช่องด้วยกัน แถวต่อไป เลื่อนโซ่มา1หลักแบบนี้นะ แล้วก็ถักโซ่4ในช่องแรกนะ พันหัวเข็ม2ครั้งหรือ treble crochet ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ถ้าเรานับรวมหลักที่เราขึ้นต้นด้วยเราก็จะได้ทั้งหมด4ครั้งด้วยกันนะแล้วก็ปลดออกมา พอได้แบบนี้แล้ว1 2 3 4 5ถักโซ่5ถักเหมือนเดิมพันหัวเข็ม2ครั้งหรือ treble crochet ในช่องถัดไป หลักที่1หลักที่2 3 4ดึงไหมออกมา1 2 3 4 5โซ่5กลีบถัดไปก็ถักเหมือนเดิมนะ ถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet 4ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกัน ต่อด้วยโซ่9ถักกลีบถัดไป หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4 ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมแรกนะ ต่อไป 1 2 3 4 5 โซ่5พอ2คอ 4ครั้งรวบพร้อมกันนะ หรือ treble crochet นั่นเอง 4ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกัน 1 2 3 4 5พอถักกันได้แล้วนะ ลายนี้ง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คือมุมแรก ตรงนี้จะเป็นมุมที่2เราก็ถักวนมาจนจบแถวนะ เราจะได้ทั้งหมด4มุม ลองถักกันดูนะ ต่อไปเป็นมุมสุดท้ายนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โซ่9แล้วก็เลื่อนโซ่ มากลีบที่เราขึ้นต้นกลีบแรกนะ เราก็จะได้ออกมาทั้งหมด4มุมแบบนี้นะจ๊ะ แล้วต่อไป ถักโซ่1ช่องนี้เราถัก single crochet หรือว่าฟักธรรมดา5ครั้ง 2แล้วนะ 3 4 5 ช่องถัดไป ช่องที่ถักด้วยโซ่5เนี่ยเราก็จะถัก single crochet ทั้งหมด5ครั้ง ส่วนที่เราถักด้วยโซ่9ที่เป็นมุมเราจะถัก single crochet หรือฟักธรรมดาทั้งหมด11ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โซ่5เรา ในส่วนช่องที่เป็นโซ่5นะเราถัก single crochet 5ครั้ง นี่ในส่วนของมุม แถวนี้ถักด้วย single crochet ทั้งแถวนะ พี่อ้อถักมาถึงมุมสุดท้ายแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เลื่อนห่วงออกมาตรง จุดที่เราขึ้นต้นนะพี่อ้อเลื่อนให้ดูอีกครั้ง ที่เราถักโซ่หนึ่งไว้อะ แล้วก็จะได้สี่มุมแบบนี้นะ แถวต่อไป 1 2 3 4 5 6ถักโซ่6แล้วก็มาที่หลักนี้นะ หลักที่อยู่กึ่งกลางพอดี เลื่อนโซ่ออกมา 1 2 3 4 5 6 โซ่6มาที่หลักที่อยู่กึ่งกลางนะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5มาที่โซ่หลักที่5ตรงกลางนี้นะ แล้วก็เลื่อนออกมา1 2 3 4 5หลักที่5หรือหลักที่6ก็ได้นะ แต่พี่อ้อมาหลักที่5ดีกว่านะ1 2 3 4 5 6ขอโทษขอโทษจ้ะนับผิดมาหลักที่6นะ โซ่6แล้วนะแล้วก็มา หลักที่6ซึ่งอยู่หลักตรงกลางพอดีแล้วก็เลื่อนออกมาแบบนี้นะ1 2 3ต่อด้วยโซ่3โซ่3แล้วลงไปที่หลักเดิม แล้วก็เลื่อนออกมาแบบนี้จะได้ปุ่มเล็กๆ1 2 3 4 5 6ต่อด้วยโซ่6ลงไปที่หลักเดียวกันนะแล้วก็เลื่อนออกมา 1 2 3ยังคงลงที่หลักเดิมนะ เลื่อนออกมาก็จะได้ เหมือนดอกเล็กๆแบบนี้นะ ถ้าใครใช้ไหมเส้นใหญ่ก็จะเห็นชัดฝั่งนี้นะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6มาที่หลักนี้ เลื่อนออกมา 1 2 3 4 5 6 โซ่6 1 2 3 4 5 6เนี่ยหนึ่งมุมจะได้แบบนี้นะ ต่อไป 1 2 3 4 5 6มาที่หลักที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ 1 2 3 โซ่3ลงที่หลักเดิมนะจ๊ะ 1 2 3ปกติเวลาถักมุมเนี่ยเราถักด้วยโซ่6ใช่ไหมแต่เวลาเราต่อดอกอะเราจะต่อด้วยโซ่3นะ ทุกช่วงเราจะใช้โซ่3ต่อหมดเลย พี่อ้อถักต่อดอกมา5ดอกละเดี๋ยวจะต่อดอกนี้เลยนะดอกนี้ก็จะต่อลักษณะนี้ ต่อแบบนี้นะ วางแบบนี้ พอมองเห็นกันเนาะ เราเริ่มต่อจากมุมนี้เลยนะ ดึงไหมผ่านออกมาแล้วก็ต่อด้วยโซ่3ลงไปในช่องเดียวกันนะหรือว่าลงไปในหลักเดียวกันนั่นเอง1 2 3โซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงออกมาแบบนี้นะ1 2 3แพทเทิร์นลายนี้เราจะต่อด้วยโซ่3ทั้งหมดนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 การต่อสี่มุมลายนี้ไม่ยากนะ พี่น้องท่านใดที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะ ลายนี้ใช้เวลาถักไม่นาน พี่ๆน้องๆมือใหม่ทุกท่านถักตามได้นะ ลองนำไปปรับใช้กันดู มาที่มุมนะ 1 2 3ลงไปในหลักเดียวกัน 1 2 3เวลาเราต่อเราก็จะต่อมาด้านหลังแบบนี้นะ 1 2 3พลิกกลับมา ลงไปในหลักเดิมหรือหลักเดียวกัน 1 2 3 แล้วก็โซ่3อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เลื่อนห่วงในหลักเดียวกัน แบบนี้นะ 1 2 3 ต่อด้วยโซ่3บางท่านอาจจะยังงงๆนะ เพราะว่าลายนี้เราต่อด้วยโซ่3ทั้งหมดก็ดูตามไปช้าๆนะ พอมองเห็นแล้วนะต่อออกมาจะ ลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เลื่อนออกมา 1 2 3 แล้วก็พลิกกลับไป เวลาเราต่อสำหรับมือใหม่นะ เราก็พลิกกลับไปกลับมา ถ้าสำหรับคนที่ถักประจำอยู่แล้วก็จุดนี้ก็คงเลื่อนผ่านไปเลย แต่สำหรับพี่น้องมือใหม่ๆก็ดูตามไปช้าๆ จุดไหนที่ดูไม่ทัน กดหยุดได้นะ แล้วก็ย้อนกลับมาดูใหม่1 2 3 พอโซ่3เราก็ทำปุ่มเล็กๆโดยการ เลื่อนโซ่ออกมาแบบนี้ 1 2 3 กลีบกลางเนี่ย เราก็ไว้สำหรับเชื่อมต่อดอก 1 2 3 พลิกกลับมา เลื่อนห่วงมาที่หลักเดียวกัน 1 2 3 โซ่ 3 ถักปุ่มเล็กๆ 1 2 3 4 5 6 อันนี้เราจบการต่อแล้ว เราก็ถักต่อมาจนจบชิ้นงานนะ ของพี่อ้อก็จะจบตรงนี้พอดี เห็นไหมจ๊ะ ล็อกด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมออก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ลักษณะลายที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ หลังจากต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่อ้อลองนำไปรีด ลายเขาก็จะเรียบแบบนี้นะ ลายนี้ถักไม่ยากลองนำไปปรับใช้กันนะจ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะสำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า